ขบวนรถสินค้าที่ เจ็ดเจ็ดแปด จากชุมทางหาดใหญ่ปลายทางชุมทางบางซื่อ เข้าสู่ทางที่สี่ของสถานีสุราษฎร์ธานี เห็นอยู่ไกลๆลิบๆนี่ พ่วงมายาวเลยนะครับขบวน เจ็ดเจ็ดแปด อัลสตอม สี่หนึ่งสามเก้า ทำขบวน ยาวสุดๆไปเลยนะขบวน เจ็ดเจ็ดแปด ในวันนี้ และมาในช่วงตอนบ่ายด้วยนะ โอ้ ตอนแรกจะรับรถที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับตอนนี้เปลี่ยนแผน ไปรับรถที่สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพแล้วนะครับ ขบวน เจ็ดเจ็ดแปด วันนี้ยาวสุดยอดจริงๆเลยนะ